สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เรามาทำ น้ำพริกกันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มี พริกหอมกระเทียม ปลาทู มะเขือเทศ มะนาว แล้วก็เมนูอีกอย่างนึงก็คือ ปลาทูเค็ม นี่ก็คือผักของเรานะคะ ผักที่เราเก็บเมื่อวานนี้ ผักกระถินตำลึง ผักสะเดา แล้วก็นี่ตัวพระเอกของวันนี้ น้ำปลาร้า ใช้อย่างขวดนะคะ ตอนนี้สะดวกสบาย มีปลาร้าขวดใช้
แดงไม่เอาออกโทรทัศน์
แมงวันก็เตรียมมาค่ะ อยู่บ้านนอกก็อย่างนี้แหละค่ะ แมงวันมันเตรียมมาเลย ปลาทูเค็มเสร็จเรียบร้อย ปลาทูทอด อันนี้เตรียมไว้ตำน้ำพริก นี่ผักลวกเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะพริกอยู่ในโคกนี่นะคะ เตรียมจะตำแล้ว มาช่วยกันตำค่ะ มาเลยค่ะ มาตำตำด้วยกัน มาเลยค่ะตำ เราไม่ใส่กะปินะคะ เพราะว่าเราจะใส่น้ำปลาร้า ร้อนเพื่อนๆ ร้อนไหม ร้อนไหมทั่วโลก นึกว่าร้อนแต่ประเทศไทย เห็นในข่าวว่ายุโรปก็ร้อนเหมือนกัน ใครอยู่ยุโรปตอบหน่อย ยุโรปร้อนไหมคะ เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆ น้ำพริก น้ำพริก ปลาร้า ปลาทูเค็ม ปลาทูทอด ผักกระถิน ผักสะเดา ผักตำลึง แล้วยังมีเพิ่มมานี่ค่ะ ผักหวานต้มค่ะ มาเลยค่ะ มากินด้วยกันเลยค่ะ แบบบ้านๆเลย มาค่ะเพื่อนๆ ร้อนค่ะร้อน ใส่หมวกก็ยังไม่หายร้อน เดี๋ยว ดูปลาทูเค็มก่อนนะคะ ปลาทูเค็มก็ซื้อมาจากห้างนะคะ ห้างโลตัส ผักสะเดา ต้องใช้มือนะคะ บ้านนอกต้องใช้มือค่ะ อืม อร่อยค่ะ อร่อย ผักหวาน เดี๋ยวนี้ผักหวานป่าเราก็ ปลูกเองที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปหาที่ป่าแล้วค่ะ ที่ป่าไม่มีต้นแล้ว อร่อยมาก อร่อย ผักที่เราไปเก็บข้างรั้วนะคะ มันก็มีแต่อ่อนๆทั้งนั้นเลย วิตามินมันก็สูง แล้วอีกอย่างมันปลอดสารพิษ นี่แหละที่สำคัญ ทุกวันนี้คนต้องการที่จะกินของที่มาจากธรรมชาตินะคะ ที่ สถิติการป่วยของประชาชนทั่วไปนะคะ มะเร็งอันดับหนึ่งนะคะ มะเร็งที่เรา จากอาหารการกินนี่แหละค่ะ ที่ เราไม่รู้เรื่องราวที่เขา ฉีดยาอะไรกันนี่ค่ะ เราเป็นผู้บริโภค มันก็จะมาถึงเราก่อน แม่ที่มองอยากให้เพื่อนๆเห็นค่ะนกเขาสองตัว มันมา อร่อยมากเลยมาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน แบบบ้านๆเลยค่ะ น้ำพริกปลาร้า ปลาทูเค็ม ปลาทูทอด เดี๋ยวนะคะ ยังไม่ถ่ายนกเขาให้ดู เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู มันเดินมาแล้ว ที่บ้านจะมีนกเขามาสี่ตัว กินไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกินต่อยังไม่อิ่มเลย แต่เดี๋ยวจะถ่ายนกเขาให้เพื่อนดูต่อนะคะ นี่ค่ะ ใกล้ๆกันนะคะ ใกล้ๆ ประมาณเมตรเดียวเองเนี่ย แม่จะทิ้งไปก็ให้เพื่อนๆดูให้จุใจนะ นกเขาเนาะ นกเขาอิสระนะคะ ไม่ใช่นกของเรานะคะ นกเขา